ไหมขึ้นแล้วค่ะขึ้น เก่งมากไหมโดดมาแล้วโดดมาค่ะวันนี้ค่ะไหมไม่หวัดดีไหมไม่หวัดดีตอนนี้เป็นทีของยายไหมบ้างแล้วค่ะ ช่วงนี้ยายไหมดูตัวตันๆไปนะสงสัยจะต้องเปลี่ยนอาชีพจากหมอมาเป็นเทรนเนอร์ฟิตหุ่นให้ยายไหมซะแล้วแหละ เอ๊ะเราจะฟิตหุ่นยังไงดีตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาเลี้ยงหมาตามหมอกับหมอบีฟกันค่ะ เจ้าของเคยสังเกตไหมคะว่าน้องหมาของเราหุ่นเป็นยังไงอาจจะตุ้ยนุ้ยไปสักหน่อยกันหรือเปล่าแต่จะบอกเลยว่าหุ่นที่ดีบ่งบอกถึงสุขภาพที่ดีแน่นอนค่ะ บ้านไหนที่น้องหมาตุ้ยนุ้ยเหมือนน่ารักแต่พอโรคมาจริงๆน่ารักไม่ออกแน่ๆเลยค่ะทั้งหลอดลมตีบโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคฮอร์โมนต่างๆโรคข้อเสื่อมที่จะมาไวอีกอย่างหนึ่งก็คืออายุสั้นแน่นอนนะ
Okay. Yeah.
เดี๋ยววันนี้หมอวิจะมีวิธีการมาดูกันดีกว่าว่าน้องหมาของเราหุ่นfit ดีแค่ไหนแล้วถ้าสมมุติว่าจะต้องfit หุ่นขึ้นมาทำยังไงบ้าง4 step ง่ายๆตามนี้มาดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ4 step ถ้าเริ่มfit หุ่นน้องหมานะคะข้อที่1ค่ะกอดน้องหมาของเราเพราะว่าเวลากอดเราก็จะได้ลูบหลังลูบซี่โครงเขาถ้าไม่เจอแสดงว่าหุ่นอย่างนี้ต้องfit ค่ะข้อ2คือดูค่ะมองหุ่นของน้องหมาเราเทียบตามชาร์ตนี้ ถ้าสมมุติว่าต่ำกว่าหรือเกินไปกว่าเกณฑ์ที่ควรจะเป็นอันนี้ก็ต้องfit หุ่นเช่นกันค่ะข้อที่3สำคัญมากๆเลยคือต้องพาน้องไปพบคุณหมอค่ะเพราะอะไรเพราะคุณหมอจะได้ตรวจร่างกายให้ว่าน้องไม่ได้ป่วยเป็นโรคแทรกซ้อนอะไรไหมที่ทำให้ร่างกายผิดปกติ และข้อที่4เลยคุณหมอจะได้ช่วยวางแผนในการfit หุ่นค่ะว่าจะต้องมีแผนระยะยาวอะไรบ้างจะได้เห็นผลในระยะยาวและไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ หลักๆในการfit หุ่นน้องหมาค่ะมีอยู่2ข้อนั่นเองคือการเอาเข้าแล้วเอาออกเอาเข้าหมายถึงการกินเอาออกหมายถึงออกกำลังกายใช้พลังงานนั่นเองค่ะเนื่องจากน้องหมาเขาไม่ได้มีไลฟ์สไตล์แบบเราที่เลือกจะเข้ายิมเข้าฟิตเนสเมื่อไหร่ก็ได้หรือเลือกจะกินอะไรก็ได้ที่จะดีต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นภาระตกอยู่ที่เจ้าของเราค่ะที่ต้องให้ความสำคัญจริงๆจังๆนะถ้าน้องหมาของเรานั้นหุ่นดีอยู่แล้วfit หุ่นแค่ง่ายๆคือการเลือกอาหารที่เหมาะสมกับเขาค่ะการเลือกอาหารที่เหมาะสม ดูว่า 1 น้องหมาเราทำหมันหรือยัง ถ้าทำหมันก็ต้องเปลี่ยนไปสูตรทำหมันนะคะ จะกินเหมือนก่อนทำหมันไม่ได้ 2 เลือกตามช่วงอายุสำคัญมากค่ะ เพราะว่าน้องหมาไม่ได้ต้องการสารอาหารและพลังงานตั้งแต่เด็กจนโตเหมือนกันไปหมด เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนตามช่วงอายุที่ควรจะเป็นค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนที่น้องหมาต้องfit หุ่นแล้วล่ะก็บอกเลยค่ะ เรื่องอาหารก็ยิ่งสำคัญมากเช่นกัน ต้องเป็นอาหารที่ควบคุมพลังงาน แคลอรี่ ให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย และบางสูตรที่จะมีสารหรือโภชนาการบางอย่าง ที่ช่วยในระบบเผาผลาญช่วยให้เมตาบอลิซึมได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ การให้อาหารในน้องหมาตุ้ยนุ้ยนะคะ ที่ต้องการfit หุ่นสำคัญมากเลยว่าต้องคำนวณว่าต้องลดเท่าไหร่ ปริมาณน้ำหนักที่ควรจะเป็นเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ล่ะค่ะ จะได้เอาไปคิดว่าวันวันหนึ่งน้องต้องกินกี่กิโลแคลอรี่ อันนี้ต้องปรึกษาคุณหมอเพื่อวางแผนในการกินนะคะ และอาหารที่ให้สำคัญมากเช่นกันสำคัญว่าแคลอรี่ที่ได้สารอาหารเนี่ยครบหรือเปล่า หลายๆเจ้าของชอบเข้าใจผิดค่ะ ว่าfit หุ่นให้น้องหมาคือกินอาหารที่ไขมันต่ำแป้งน้อย ให้กินน้อยๆแคลอรี่น้อยๆอย่างนี้แหละจะผอม แต่เปล่าเลยนะผิดมหันต์มากพอให้กินแบบนี้ผอมได้แน่ๆแต่ผอมแบบทรุดโทรมสุขภาพไม่ดีอ่อนแอต่อร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นการจะfit หุ่นนะคะโภชนาการต้องครบห้ามขาดเลย คือมีไขมันที่ดีเพียงพอ แป้งคาร์โบไฮเดรตเหมาะสม ที่สำคัญโปรตีนที่ดีเพียงพอและห้ามขาดเด็ดขาดรวมเป็นแคลอรี่เป็นพลังงานต่อวันที่เขาควรจะได้รับค่ะ
โดยปัจจุบันความไม่มีเวลาของเจ้าของจะมาเตรียมเองคำนวณเองยุ่งยากมากค่ะ เราสามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อาหารที่เขาออกแบบมาให้น้องหมาโดยเฉพาะสูตรอาหารที่มีการควบคุมปริมาณ พลังงานที่น้องควรได้รับต่อวัน และเพิ่มนวัตกรรมด้วยสารอาหารจากกลุ่มน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ที่จะช่วยกระตุ้นกระบวนการเผาผลาญของร่างกาย ที่หลายๆคนคงคุ้นเคยกัน เพื่อให้เราจัดการกับน้ำหนักของน้องหมาได้ดียิ่งขึ้น แหล่งอาหารจากวัตถุดิบเหล่านี้ช่วยในการปรับเรื่องการเผาผลาญพลังงานอาหาร นอกจากควบคุมพลังงานที่กินเข้าไปแล้ว ยังช่วยเผาผลาญเหงื่อออกได้ด้วยนะ เพราะบางตัวก็ไม่ได้มีโอกาสไปออกกำลังกายเสมอ อาหารที่เสริมสารกลุ่มบำรุงข้อสำหรับน้องหมาที่ตุ้ยนุ้ยมีแนวโน้มข้อเสื่อมไวก็จะช่วยให้หุ่นfit ไปพร้อมกับร่างกายที่แข็งแรงได้พร้อมๆกันค่ะ
เอาละค่ะ การfit หุ่น นอกจากอาหารการกินแล้ว การใช้พลังงานก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ เดี๋ยวหมอบิ๊บจะไปเปลี่ยนชุดกลายเป็นเทรนเนอร์และพายายไหมไปทำกิจกรรมออกกำลังกายกันที่บ้านคาซูบาเลียนค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ไปยายไหม ไป ไป เอาละค่ะ แล้วเราก็มาอยู่ที่นี่กันแล้วที่ Puff and Paw by คาซูบาเลียนค่ะ โรงเรียนสอนฝึกสุนัขของบ้านคาซูบาเลียนนั่นเอง หลายๆ คนอาจจะรู้จักกันแล้วเนาะ แต่วันนี้หมอบิ๊บเปลี่ยนชุดพร้อมและจะมาเป็นเทรนเนอร์ให้ยายไหมfit หุ่นกัน เราจะพามาทำกิจกรรม fitpaw กันค่ะ จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน ตามไปดูกันเลยค่ะ ไป เอาละค่ะแล้วก็เข้ามาแล้วค่ะที่ห้องนี้ห้อง fitpaw นั่นเองค่ะ ก่อนที่หมอบีฟจะมาเป็นเทรนเนอร์ fit หุ่นให้ยายไหมเดี๋ยววันนี้ต้องขอความรู้จากคุณครูแตงก่อนเดี๋ยวแนะนำค่ะอันนี้คุณครูแตงจากบ้านกระสือบเลียนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแตง fitpaw เนี่ยคืออะไรเอ่ย
คืออุปกรณ์ออกกำลังกาย condition training ของหมา
ค่ะ
ตัวนี้เป็น condition training สำหรับหมาที่สุขภาพปกติ แต่เราใช้ใน rehabilitation สำหรับหมาก่อนและหลังผ่าตัดด้วย เพื่อสร้างกล้ามเนื้อ นอกจากนี้มันคือการเรื่อง engagement ระหว่างเจ้าของกับหมา
เหมือนเป็นการฝึก
ถูกเจ้าของสื่อสารกับถูกต้อง
ความผูกพันสร้างสัมพันธ์ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้คุณครูแตงพาไปสอนเล่น fitpaw กันหน่อยค่ะ วันนี้เรามีนายแบบสุดหล่อมาค่ะ น้องซูชิบีเกิลของบ้านคาซิเบเรียนนั่นเอง ใครเลี้ยงบีเกิลเนี่ยบอกว่าบีเกิลตัวเองหุ่นแบบเนี้ยผอมผิดนะ อันนี้หุ่นดีมากๆ ปกติของบีเกิลที่จะต้องมีกล้ามเนื้อดีแบบนี้ และที่สำคัญต้องมีเอว
เดี๋ยวเราเริ่มที่ step ก่อนนะหมอบี
ค่ะ
step เนี่ยมันเป็นขั้นแรกในการ fetch pound เพราะว่าหมาต้องกล้าขึ้นบอลที่พื้นที่โยกเยกในลักษณะนี้
อ๋อ
step เนี่ยค่ะมั่นคงสำหรับหมา เพราะฉะนั้นเราจะให้หมากล้าขึ้นมาตรงนี้ก่อน
ค่ะ โอ้โอ้โอ้
ตามมือเราขึ้นมาก่อน ชี้นั่งครับ เก่งมาก
เก
ห่มาต้องแม่นคำสั่งพื้นฐานมาก่อนแปลว่าหมาต้องฝึกมา
ง ค่ะ
ทีนี้หมอบีบลองอย่าให้ยายหมาขึ้นมา
มา เอาละค่ะ ตอนนี้เป็นทีของยายไหมบ้างแล้วค่ะ step แรกง่ายๆเลยคือพยืนบนแท่นเพื่อเพิ่มความไว้ใจและเชื่อฟังคำสั่ง มายายไหมมา นั่งตรงนี้ค่ะ ไหมนั่งก่อน ไหมคอย คอย มา ไหมมา ไหมมาเร็ว ยายไหมมา ไหมมาเร็ว เก่ง เก่ง เก่งมาก ไหมขึ้นเร็วค่ะ ขึ้น ค่ะ ขึ้น เก่งมาก โอเค ไป ไหมมานี่มา ขึ้นมา เก่ง
นั่งให้หมอบให้
อ่ะ ไหมหมอบ หมอบ หมอบไงคะ อ่ะ ไหมหมอบค่ะ หมอบ ไหมหมอบค่ะ หมอบเป็นไหมคะ อ่ะ ไหมนั่งลงก่อน นั่งลง ไหมหมอบค่ะ หมอบ หมอบเป็นไหมคะ หมอบ หมอบไม่เป็นค่ะ คนนี้หมอบไม่เป็นค่ะ คนนี้หมอบไม่เป็นนะคะ ภารกิจ fail นะคะ หมอบไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นการบ้านที่ครูแตงให้หมอก็คือเดี๋ยวเราต้องกลับไปสอนหมอบที่บ้าน
ต้องทำ
จะได้มาเล่นได้เต็มที่ในครั้งหน้านะ ต่อไปค่ะ เวลาคนเข้าฟิตเนสออกกำลังกายเราจะมีท่า squat แต่น้องหมาก็มีท่า squat ได้เหมือนกันนะคะ เอาเลย นายแบบ จับเก่งมากเลย
เก่งมาก
โอ้โห เก่งที่สุดเลย ไหมลองดูซิทำได้ไหมคะ คนสวยมา ไหมมาค่ะ ไหมโดดมาแล้ว โดดมาค่ะวันนี้ค่ะ ถ้าจะไม่ work ค่ะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะคะ ไหมมาค่ะ เร็วค่ะ แต่ ไหมไม่หวัดดี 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 ไหมมาตรงนี้ หวัดดีค่ะ เก่งม โอเค อ่ะ ไม่ลง โดนแล้วนี่เก่งมาก เก่งที่สุดเลย การฝึกหมาคือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องให้ความสำคัญคือเราเป็นเจ้าของมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือการฝึก ถ้าบ้านไหนไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอ ก็ต้องลองฝึก คือเปิดตาม YouTube หรือปรึกษาตามเพจครูฝึกต่างๆ ก็ได้ที่ให้คำแนะนำในเบื้องต้น เพราะว่าหนึ่งก็คือการฝึกหมาค่ะเจ้าของมันไม่ใช่ว่าแค่ฝึกอย่างเดียวนะ ฝึกแล้วเขาจะได้เชื่อฟังคำสั่งเรา เราควบคุมกันง่าย แล้วก็อยู่การสื่อสารกันเข้าใจกันได้มากขึ้น happy ทั้งคนทั้งหมาด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมในวันนี้ โหสนุกไม่ย่อยไหม เหนื่อยหอบแหกเลยค่ะ fit หุ่นกันแน่นอน อย่างที่หมอบอกไปการจะfit หุ่นให้รูปร่างน้องหมาเราดีสำคัญที่สุด 2 อย่างคือการกินและการใช้ การใช้ก็คือการพาไปออกกำลังกายนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะการกินสำคัญมาก เพราะอะไรรู้ไหมอาหารกินทุกวันทุกวัน ถ้ากินของดีๆ มีประโยชน์เหมาะสมกับเขา ย่อมเสริมสร้างให้สุขภาพดีแน่นอน หุ่นfit หุ่นดีเมื่อไหร่ ร่างกายแข็งแรงในระยะยาวแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ก่อนจากไปนะคะ คลิปนี้ Exclusive มาก ๆ เลย เพราะว่ามีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกัน ใครที่อยากให้หมอบีเป็นเทรนเนอร์นะคะ ควบคุมดูแลให้ทั้งการเลือกอาหาร การให้ปริมาณการออกกำลังกายยังไง แจกไปเลยค่ะ 5 รางวัลด้วยกันเข้าคอร์ส fit 4 step กับหมอบีง่ายๆนะคะ ค่ะ ร่วมสนุกกิจกรรมกันนะคะ เพียงแค่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดแชร์ให้หมอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเม้นต์กันให้หน่อยว่าทำไมถึงอยากให้หมอบีฟมาเป็นเทรนเนอร์ดูแลหุ่นให้น้องหมาตัวเองนะคะ กติกาตามที่บอกเลยอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ยายไหมเหนื่อยมากและใช้กิจกรรมมามากหอบแฮกๆเลย เดี๋ยวต้องกลับไปกินอาหารสูตรที่เหมาะสมกับเขา เพื่อที่จะได้fit หุ่นแข็งแรงในระยะยาว แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาฝากกันอย่าลืมติดตามนะ ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากเพจเลี้ยงหมาตามหมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอบีฟกับยายไหมต้องลาไปก่อนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย